ส่วนช่วงนี้นะคะมาแลในเรื่องของการเปิดตัวระบบข้อมูลการศึกษากันมั่งค่ะ โดยศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้เปิดตัวระบบศูนย์ข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมกับมอบรางวัลเสมาภักดิ์รักชายแดนใต้ค่ะ ที่ห้องประชุมแกนบอลรูมโรงแรมเซาเทิร์นแอร์พอร์ตหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการปรับปรุงฐานข้อมูลในระบบข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะและการพิธีมอบโลรางวัลเสมาภักดิ์รักชายแดนใต้ประจำปี 2568 โดยมีหน่วยงานด้านการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทางผู้แทนจากส่วนกลางภูมิภาคท้องถิ่นและก็หน่วยงานภาคีเครือข่ายกว่า200คนเข้าร่วมค่ะและก็ได้รับเกียรติจากนายสุรศักดิ์อินทรีไก่หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานพิธีเปิดค่ะ
ซึ่งการจัดประชุมในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อสรุปผลการดำเนินงานขับเคลื่อนระบบข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตลอดจนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะเพื่อนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาจัดการศึกษาให้มีคุณภาพแล้วก็เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่โดยมีการเปิดตัวการใช้งานระบบศูนย์กลางข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จัดโดยศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อนำเสนอความก้าวหน้าในการรวบรวมวิเคราะห์แล้วก็บูรณาการข้อมูลข่าวสารสารสนเทศด้านการศึกษาเพื่อใช้เป็นเครื่องมือกำหนดนโยบายแล้วก็วางแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่พหุวัฒนธรรมชายแดนใต้ค่ะโดยมีนายนิกรเซ็งเทียนผู้อำนวยการศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้กล่าวรายงานการจัดประชุมพร้อมนำเสนอระบบ SEDC ด้วยตนเองด้วยค่ะ
ควบคู่กันนั้นนะคะยังมีอีกหนึ่งเวทีสำคัญค่ะก็คือพิธีมอบรางวัลเสมาภักดิ์รักชายแดนใต้ซึ่งเป็นโครงการยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์และผู้ที่มีคุณูปการด้านการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและก็ขวัญกำลังใจแก่ครูบุคลากรทางการศึกษารวมถึงหน่วยงานภาคีเครือข่ายค่ะปีนี้นะคะมีผู้ได้รับการคัดเลือกทั้งสิ้นเนี่ย44รางวัลครอบคลุมตั้งแต่ด้านการสร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำยกระดับคุณภาพการศึกษาจนถึงการพัฒนากำลังคนและก็การจัดการศึกษาเชิงบูรณาการโดยรางวัลนี้ค่ะนอกจากจะเป็นการสร้างเกียรติประวัติแก่ผู้ได้รับรางวัลแล้วยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังใจที่ส่งต่อให้ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ท่ามกลางความท้าทายนะคะทั้งนี้ค่ะการประชุมเชิงวิชาการในห้นนี้นะคะจึงเป็นการผสานพลังข้อมูลและก็คนทำงานข่าวด้วยกันเพื่อรวมกันขับเคลื่อนอนาคตการศึกษาของจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการจัดการระบบการศึกษาที่นำเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็สารสนเทศมาประยุกต์ใช้นะคะเพื่อจะให้มีระบบศูนย์กลางข้อมูลค่ะแล้วก็ที่สำคัญเป็นการสร้างขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับบุคลากร
ค่ะ
ด้านการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับผู้ที่ได้รับรางวัลเสมาภักดิ์รักชายแดนใต้ด้วยนั่นเองค่ะ